มาครับทุกคนกับไข่เจียวปูครับ
มาลองทำไข่เจียวยัดไส้ปูแน่นๆแบบนี้ไปด้วยกันครับ
อืมปูแบบโคตรแน่นนะ
Let's get it ครั้งก่อนที่ผมทำไข่เจียวปูแล้วมันไม่ค่อย success เท่าไหร่รอบนี้มาทำกันใหม่นะ ผมจะใช้ไข่ไก่ประมาณ สามสี่ ฟองนำมาปรุงน้ำมันหอยซีอิ๊วผงนัวพริกไทยตามชอบ ตีตีให้เข้ากันก็นำกรรเชียงปูแบบนี้นะครับอาม่าผมไปเดินตลาดมาให้ครึ่งโลเนี่ยประมาณ พันหนึ่งร้อย ได้ เอาเขาไปนึ่งนำมาใส่ลงไปให้พอปริ่มไข่เลย ไข่เจียวสูตรเนี้ยจะต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อย ตอนตั้งไฟก็ดูง่ายๆ ถ้าหย่อนไข่แล้วเขาฟูขึ้นในวิสองวิเนี่ยคือได้ละมาตอนเทไข่แรกๆอย่าเพิ่งไปขยับเขามากนะครับประคองไฟกลางค่อนอ่อนไปเรื่อยๆ พอไข่เริ่มสุกเนี่ยเราถึงจะค่อยๆ ดันเขาเข้าหาตัวพร้อมพยายามม้วนให้เขากลม ที่พอถึงรอยต่อผมก็จะเทไข่เชื่อมและประคองทิ้งไว้ริมกระทะสักแป๊บให้เนื้อไข่สมานกัน หลังจากนั้นเราก็แค่จัดข้างๆนะครับ มีรูตรงไหนก็เทไข่เพิ่มลงไปจัดทรงให้สวยดี สุดท้ายเนี่ยแค่เร่งไฟแรงไล่น้ำมันตอนจบแล้วเราก็ยกขึ้นได้เลยครับ ไข่เจียวคือออกมาสวยงามน่าทานมากๆเลยนะ แต่ที่ต้องจับตาจริงๆอ่ะมันคือตอนผ่าที่บอกเลยว่า โอ้ยเนื้อปูคือแบบตุ้มๆแน่นไปในทุกอนูเลย เมนูนี้คือน่ากินสุดๆ ไว้ไปลองกันได้นะครับ
อืมปูแบบปูเลยอะพอเอาเขามาม้วนแบบเนี้ยปูแบบแน่นมากๆนะครับแล้วยิ่งไปกับศรีราชานี่แบบโอ้อร่อยอะไข่เจียวกับข้าวนี่คือ the best อืมเอาจริงๆนะ ผมว่ามันแอบเหมือนจ้อปูยักษ์อยู่เหมือนกันเลยครับทำครั้งนี้ถือเป็นที่น่าพอใจเลยครับไว้เพื่อนๆไปลองทำกันดูได้นะ โชคดีครับ